เด็กจิ๋วไปเช็ดกระจกไหมคะ
นี่ไงวิ่งแล้วค่ะ
เด็กจิ๋วรอดตายแล้วเย้ หนูไม่รู้ใช่ไหมรู้ที่น้ำมันหมดมันอันตรายแค่ไหน น้ำมันหมดเนี่ยนะคะ
รถหยุดวิ่งไม่ได้
รถอยู่วิ่งไม่ได้กลางถนนเนี่ยการ freeway เนี่ยฮะหนึ่งคือเราไอ้ต้องโบกรถ แล้วติดรถคนอื่นมาซื้อน้ำมัน เราก็กลับไป
ไม่รู้ทำไงอ่ะชีวิตอ่ะเมื่อกี้ทั้งหมดนี่คือ
ถ้าโทรก็ไม่รู้โทรไปที่ไหนครับแคมูล
ไม่รู้จะโทรไปเรียกใครด้วย
ขนาดแคมูลใครอยู่ไม่ไกลไม่รู้โทรไปหาใครนะ
ไม่รู้เมื่อก่อนรู้ว่ามี AAA
โทรไปหาอาม่าได้ไหมคะ
เมื่อก่อนเนี่ยโทร AAA ไงแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีซื้อ service เอาไว้แล้วอ่ะ
หนาวไหมลูก
หนาวไปอยู่ในรถไหม
แล้วมีขนมไหมคุณแม่
มี ขนมเต็มเลย
เย้ แต่ตอนนี้หนาวมากเลยเฮ้ยแข่งมาดูแลไว้ด้วยนะคะเด็กจิ๋วหนาวก่อนค่ะ
เอาแจ็คเก็ตมาใส่สิคะเร็ว
เด็กจิ๋วเคยเล่น
มา
เดี๋ยวมันน้ำมันเข้าอ้อมแมวทางนู้น
เคยไปเติมน้ำมันที่คิสเนียแล้วนะคะ
<laughs> อะไรนะ
เขาบอกเขาเติมเป็นเขาเคยไปเติมที่คิสเนีย
แต่ว่าเติมไป7 ขีดมั้ง
7 ขีด
เติมไปเกินนะคะ
เติมขีดเกิน
หนาวขึ้นไปอยู่บนรถไป
ไปที่เบลรถมาลูก
ไม่เป็นไรค่ะเก่ง แม่งกับผมดูดิ ขนลุกเลยอ่ะ ตั้งเด็กเลย
ตั้งแต่
เจ็บดูดิ
เด็กจิ๋วซื้ออะไรดีคะ
อะไรดีคะ
ดูขนมแปลกๆไหมคะ นี่คืออะไรคะ
นี่คืออะไรคะ
บัมโบกัม เราเคยกินมาหมดแล้วนะพวกเทปพวกอะไรพวกนี้นะคะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะคะ
เป็นหมากฝรั่งเทปไหมคะเคยกินแล้ว
โอ้ย
ใช่ค่ะ นี่เดี๋ยวมีตะกร้าไหมคะหาตะกร้าหน่อยค่ะจิ๋ว ตะกร้ามีไหมคะหาตะกร้าหน่อยเนี่ยตะกร้า หนาวมากเดี๋ยวปาวิ่งหยิบให้ได้นะ
หนาวมากเหรอ
นี่พวกขนม local มีอะไรน่าสนใจไหมคะ
ชวิงกี้ไงหวานเจี๊ยบ
มีไหวเคยกินแล้วเนาะ
หวานเจี๊ยบ
นี่อะไรคุณแม่มันคืออะไรคะ
โดนัทอ่ะ
ไม่น่ากินเลย
คล้ายๆปลาท่องโกะเลย
อันนี้ชิป ผัก
โอ้ ชิปบากคือ
เฮ้ยนี่น่าสนใจไหมคุณแม่
อันนี้เหมือนที่เมืองไทยก็มีนะ
จริงเหรอ
ว้าว
เนี่ยครับบาร์บีคิว potato
นี่อะไรอ่ะ ลองดูไหมล่ะ
ลองดูค่ะ
มีชิปผักอันนี้เคยซื้อชิปผักแต่ไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะหน้าตาแบบบางๆซื้อจากแคนาดาหรอ
อะไรคะจากเจียวปะเดี๋ยวไปดูลูก
นี่
ถั่วไหมคะ
ตกใจ
ไม่เอา
นี่ไงมีถั่วเพียบเลย ป้ามีถั่วเพียบเลยอุ้ยนี่ถั่วบลูเบอร์รี่อร่อยเราจำได้คราวที่เรากิน
ฮะ
จริงคราวที่เราซื้อกินอร่อยมาก
ไหนแคมูล
ก็คราวที่แล้วมาซื้อกิน
ไหนดูสิ
ต้นเหมือนจำเห็นได้ค่ะ
เป็นหวานหวานรสบลูเบอร์รี่ อัลมอนด์
ของที่ระลึกหน่อยไหมลูกเนี่ย
โอ้โห
ของที่ระลึกเป็น
นี่มันที่แปะตู้เย็นนะครับ
เออที่ซิก
นี่ซิกกี้ซิ อันที่แปะตู้เย็น
โอ้ยเข้าไปดูดีกว่าแคมูลไปซื้ออะไรซะ รู้ซื้อสักอย่างนะ
เอาร้านนี้เลยเหรอ
อันนี้เลยมันไม่เจออีกเหมือนน้ำมันนะคะถ้าไม่เติมเดี๋ยวก็หมดเลยครับ
เจอแล้วต้องซื้อเลยใช่ไหม นี่นี่เก๋มากเลย11นะแพงปะเออก็ไม่มากหรอก
น่ารักไหม
นี่ก็น่ารักเขียน
แต่มันไม่ค่อย
แต่
ว่าอะไรอ่ะ
สวยค่ะ
เด็กจิ๋วไม่ค่อยสวย
เออไม่ค่อยสวย
โอ้ป้าช่วยด้วยปลาฉลามกัดนิ้ว
อ๋อ
ตลกแล้ว มันมีเป็นพวงกุญแจอาจจะดูร้านอื่นก็ได้นะ ไม่รู้ก็มันไม่ถูกใจเลยไม่ใช่หรอ ซิตี้ซิกเห็นไหมว่ามันจะมีหลายรัฐอิลลินอยมิสซูรีโอคลาโฮมานิวเม็กซิโกแคนซัสคือมันผ่าน8รัฐอ่ะ
นี่เหรอ
ชิคาโกอยู่อิลลินอย
นี่ใช่ไหมป่ะ
เออใช่นี่ไงจากเริ่มจากนู่นมาซันเริ่มจากชิคาโกอิลลินอยไล่เมืองมาเรื่อยเลยจนมาสุดที่ซานตาโมนิกาแคลิฟอร์เนีย
ใช่ไหม ไหนเนี่ย โอ้แบบนี้ซื้อให้อากงเขาชอบแน่นะใช่ไหม
ทำไมเอาไปเป็นที่ระลึกกันเหรอ
อากงเขาชอบแบบนี้
<laughs> ไข่แคดบูรี่
อะไรอะ
เป็นก็เป็นช็อกโกแลตเนี่ยแหละแม่ว่า Scream Egg คืออะไรไม่รู้
ลองดูค่ะ
<laughs> ต้องลองกินดู
ลองดูค่ะ
อันนี้เอาด้วยเหรอคิดเอ๊ะทำไมคิดแค่เป็นอย่างเงี้ย อ๋อเป็นไอ้นี่
ฮาโลวีน
ฮาโลวีน
เนี่ยจิ๋วพวกนี้เหมือนเดิมนะเคยกินหมดแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้อ๋ออันนี้เป็นปากกาแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นเยลลี่ให้เอาปากกาเนี่ยบีบไปในเยลลี่
ไม่เคยกินนะเคยไหมคะ
ในช่อง
อันนี้ไหมอันนี้ไม่เคยกินค่ะ
นี่ ซื้อของแบบนี้กันอีกแล้วเหรอคะ
แคมูนแบบนี้ไม่เคยกินเนาะลองดูอ่ะ
แคมูน
มันฝรั่งไอ้ยหมากฝรั่งใช่ไหม
เยล
แค
อะไร
ลี่ไหมอ่ะ
มูน
อันนี้อะไรฉีดเข้าปากแล้วเปรี้ยวๆอันนี้เยลลี่มัง watermelon
มันเป็นว่าเยลลี่ตรงนี้นะให้
Juicy Drop Gummy
อันนี้ไหมครับเด็กจิ๋ว
ไปรีวิวเหรอลูก
ตู้สล็อต
จระเข้
เออมีจระเข้ด้วยตลกอ่ะ ไม่เอาหรอก
สนิเกอร์แบบ
ไหนบีบสิ
นี่ Snickers ที่นี่มีหลากหลายแบบมากเลย
ไหนคะ
Snickers ปกติมีเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่เป็นแบบอัลมอนด์อันนี้เป็นแบบ peanut butter อันนี้เป็นแบบ crispy มีข้าวพองข้างใน
เอานี่ไหมคะ
ไม่เอาค่ะไม่เอา แล้วโชว์แรกของปลาไม่มีเหรอครับ
ยี่ห้ออะไรนะลืมละ
ไม่มีอ่ะเสียใจด้วยจิ๋ว
ไม่มีหรอ
โชว์แรกของเราไม่มีค่ะ
ดูดียังตรงนู้นดูยัง
ดูแล้ว
ที่ชอบมากที่สุดก็คือ
อะไรคะ
อุ้ยซื้อสองอันเลยเหรอ
มาฟังเทป
มันมีหลายรสไง
Pringles ไหมคะเด็กจิ๋ว
แล้วค่ะจะพอใส่มันใส่กินเลยไหมคะ
Pringles ที่นี่อร่อยนะ ได้ครับ Pringles ที่นี่อร่อยนะคะ
โอ้เมื่อกี้นะคะเด็กอยู่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเคมุนเดินไปเด็กอยู่ทำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่ไม่รู้
ใช่ไหมแคมูล Pringles ที่นี่มันจะเข้มข้นกว่าเมืองไทยใช่ไหมคะ
ก็รุ่นเนี้ยแหละเมืองไทยก็ import เข้าไปน้องเจ้าหญิงเหรอ <laughs> หัวเป็นโซเฟียเป็นอะไรเงี้ย
เอาไหมคะ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
นี่มีข้างในด้วยนะมีเป็น อะไรนะ
โอ้ อันนี้อะไรอะคะ
มิกกี้เมาส์มันมิกกี้เมาส์น่ารัก
อันนี้ไหมคะ
อันนั้นไม่เอาหรอกน้ำหลอกเด็กอะลูก นี่จีบปลาว่ามิกกี้เมาส์น่ารักเอาไหมลูก
หนูว่าอันนี้น่ารักอะค่ะ
ไม่เอานี่น้ำหลอกเด็กอะ เป็นน้ำผลไม้ไหมลองดูนะ
โอ้แต่มันหยิบไปแล้วมันใส่ไม่ค่อยเข้า
มา นี่
จะบอกว่าไม่เสียบข้างหลัง
มานี่มาลองดูลูก อุ้ยโทษ
ยิลลี่ปาโนวา
ไม่เอา
เยอะเกินไปแล้วใช่ไหมคะ
ไอ้พวกนี้น่ากินไหมลูก
เออ
นี่ค่ะนี่
โอ้ย
แต่ป้าไม่กินเชอรี่ฮะ
หนูก็ไม่กินเชอรี่
อะไรคะ
เชอร์รี่โค้ก ที่เมืองไทยมันมีขายแต่มันแพงมากที่วิลล่า
เหรอ แม่เนี่ยเชอรี่น่ากินมากแต่ป้าไม่กินเชอรี่
เอ้า
เป็น dark choc
ไม่เอาสิไม่มีอ่ะมุมช็อกโกแลตเหมือนเมื่อวาน
ไม่มีอ่ะ
เลือกอันอื่นไปแทนได้ไหม
นี่คืออะไรคะมน
เครื่องดื่มแบบให้พลังงานมั้ง Energy 5 hour energy อะไร
จริงเหรอ